สวัสดีครับผม หนุ่มสวนยางนะครับ ก็เพิ่งกรีดยางเสร็จครับผมที่ก็ประมาณหกโมงกว่าครับ ก็แจ้งแล้วตอนลงมาก็ประมาณสักตีสี่ครับวันนี้ก็ลงมาค่อนข้างจะสายแล้วครับปกติก็จะลงมาประมาณตีสอง ตีสามครับผมแต่ว่าวันนี้ลงมาตีสี่แล้วครับ แล้วก็เสร็จเพิ่งเสร็จไปนี่ครับเพิ่งกรีดยางเสร็จครับ ก็จากครั้งที่แล้วนะครับผม ที่ผมได้ทิ้งท้ายว่าทำไมชาวสวนยางต้องลงมากรีดยางในเวลากลางคืนนะครับเนื่องจากว่าต้นยางเนี่ย มันมี มันต้องการความเย็นครับในการ ทำให้น้ำยางมันออกดีครับผมก็คือว่าในเปลือกยางที่เรากรีดลงไปเนี่ยมันจะมีท่อน้ำยางที่นำน้ำยางขึ้นมามันเป็นท่อน้ำเลี้ยงครับผม มันจะขยายตัวสูงสุดในเวลาอากาศเย็นครับเพราะฉะนั้นเวลาอากาศเย็น ที่ดีที่สุดก็คือเวลากลางคืนนั่นเองครับมันอยู่ที่แต่ละสวนครับผมว่า เขาจะใช้เวลากรีดนานขนาดไหนครับผมก็ต้องประเมินเวลาด้วยว่าเราจะลงมากรีดช่วงเวลากี่โมงครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วจะกรีดในเวลากลางคืนนะครับผมแต่บางสวนครับบางสวนเอาสะดวกสบายเขาก็ไม่ได้เน้นอะไรมากกลางวันเขาก็กรีดครับผมแล้วแต่ครับแต่ว่าบาง พื้นที่เขาก็จะ ไม่ได้กรีดไม่ได้กรีดยางครับเขาจะใช้วิธีเจาะ เจาะต้นยางครับเขาจะใช้ฮอร์โมนหรือแก๊สฉีดเข้าไปเพื่อให้ท่อน้ำยางข้างในมันขยายตัวมันเย็นนะครับมันเย็นแล้วมันขยายตัวให้น้ำยางมันออกได้เยอะแต่การฉีดแก๊สหรือว่า ใส่ฮอร์โมนเข้าไปในต้นเนี่ยมันมีทั้งผลดีผลเสียครับผลผลดีก็คือน้ำยางมันได้เยอะเราไม่ต้องใช้เวลาในการกรีด นานครับผมเราแค่เอา สว่านหรือเอาอะไรเนี่ยไปเจาะต้นยางแล้วก็เอาท่อไปใส่ให้น้ำยางรอรับน้ำยางเลยครับแต่ข้อเสียก็คือว่า หลังจากที่ต้นยางหมดอายุแล้วคือน้ำยางไม่ออกแล้วเนี่ย เราไม่สามารถขายไม้ได้ครับเพราะว่า ไม้ข้างในเนี่ยไส้มันจะผุครับผมถ้าเกิดมีการเจาะเนี่ยคนที่เขารับซื้อไม้ยางเนี่ยเขาจะเขาจะไม่เอาครับผมจริงๆแล้วหลังจากที่ต้นยางหมดอายุเนี่ยเราสามารถขายต้นยางได้อีกยิ่งยางยิ่งแก่ยางยิ่งต้นโตเนี่ยยิ่งขายไม้ได้ราคาดีมากครับผมก็จะเป็นเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งก่อนที่ เราจะ โค่นต้นยางทิ้งไปครับผม ก็นั่นแหละครับสรุปง่ายๆครับผมก็คือว่า ต้นยางครับผมท่อน้ำยางเนี่ย เขาจะชอบอากาศเย็นครับมันจะมีการขยายตัวในท่อน้ำยาง นำน้ำยางออกมา ดีครับผมดีกว่ากลางวันเยอะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านี้ครับผม จริงๆแล้วก็อยากจะให้ ดูน้ำยางที่ผมกรีดแต่ว่าช่วงนี้น้ำยางมันยังออกไม่ดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับผม ฝนมันได้ตกเป็น เป็นอาทิตย์ครับอาทิตย์กว่าเนี่ยเท่ากับว่าเราปิดหน้าไปนานพอเราเริ่มมากรีดหน้ายางใหม่ปุ๊บเนี่ยน้ำยางเนี่ยเขาก็ยังออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาเรียกว่าน้ำยางมันยัง มันยังเป็นขี้ยังหนืดอยู่น้ำยางมันยังไม่ใสครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้อีกสัก สองสาม วันให้น้ำยางเขาออกได้ที่ ดีกว่านี้ครับผมมันก็ จะน้ำยางมันจะออกมากขึ้นมากขึ้นทุกวันครับผมก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรครับผมพอดีอากาศดีเช้าๆครับก็เลยออกมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ รับ เกี่ยวกับความรู้ต้นยางนิดหน่อยครับผมแม้แม้ว่าบางท่านอาจจะรู้แล้วแต่ว่าบางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ